โยสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Punch Man World นะคนดูนะโคตรหล่อโคตรตรึงคนดู เกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวต่อสู้แอคชั่น RPG นะท่านผู้ชมนะมาใหม่นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยมาใหม่เลยนะล่าสุดเลยตอนนี้เขาเปิดทดสอบบนมือถือ Android แล้วก็ฝั่งคอมพิวเตอร์ PC เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณดูนะโคตรหล่อโคตรตรึงเอาดิเอาดิตอนนี้ผมก็เอาตัวมาลงนะครับทำภารกิจท้าทายสู้กับเจ้าตัวยุงกันอยู่นะคุณดูนะ เย้โคตรตึงก็ตรึงเอาดิเอ๊ะเป็นไงเนี่ยเข้าไปแทงแทงสวย เอาดิกลับมาดิครับน้องอุ้ยอุ้ยแรงอุ้ยแรงแรงจะจัดแรงจะจัด skill ไปก่อน skill วะ เอาดิมาดิกลับมาดิครับกลับมาดิครับฮาฟู มาดิครับฮาฟูดิแทงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบก่อนครับ สวย เอาดิเอาดิลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะคุณดูนะเปิดเล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ เฮ้ยนี่เป็นไงนะ มาดิมาดิลิงก์กันแล้วนะครับลิงก์ skill combo กันอยู่สวยโคตรตรึงเลยครับฟู skill ไปก่อน skill ไปก่อนสับรัวๆสับรัวๆคนดูเอาดิเอาดิ เจ็บอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เจ็บอยู่เหมือนกันนั้นเนี่ย ปั๊บลิงก์หลบครับสวย ไหนวะ มันมาแล้ว นี่ดินี่ดิ skill ไปก่อน Atomic Samurai Atomic Samurai เอ้ย นี่เนี่ยสับไปเลยสับไปเลยสับรัวๆนะคนดู เอ้ยเอ้ยเอ้ยโหดจังวะโคตรนัวคนดูตอนนี้แป๊บนึงผมเปิดโหมด rampage แล้วใช่ไหมเครื่องเอาดิกดได้ครับสวยมาดิ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะนี่ข้างหลัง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  เอาดิเอาดิวิ่งในเรื่องหลักอยู่ ใส่เลยใส่เลยรัวๆใส่เลยรัวๆตอนนี้เราเอา Atomic Samurai เอาเจนอสเอาโซนิกมานะแล้วก็ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย อะไรนะไอ สายฟ้า ตัวหนึ่งนะครับคนดูนะ มี rank S2 นะครับกับ rank E1 แล้วก็ เวอร์เลน1เวอร์เลนวิลเลียน
こっちだ。
เอ้ยตัวผู้ร้ายอ่ะคนดู มาว่ะมาว่ะ อยู่ดีครับ เกรดไม่ตายนี่ถ้าครบ100นี่มันจะนี่นะคนดูนะมันจะแบบว่า ใช้อันตีได้นะครับ หลบครับสวย มาดิมาดิเอาดิ ไปไหนไปไหนไปไหนเรา สวยเข้าไปเสียบเข้าไปเสียบ เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ ถ้าอันตีนี่ตายได้เลยนะคนดูนะ หุย โอ้ไม่โดน ถ้ามันวืดมันจะเป็นแบบเมื่อกี้นะคนดูนะ นี่ดิโดนรอบนี้อันตีเลย อย่า รอเลยกระเทยบอก เชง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  ตัวหล่อตัวตรึงตายไหมน่ะ อุ้ยไม่ตายกระจิบนักอยู่ โหเกือบตายคนดูเอาดินี่เป็นไงล่ะ ตุยไปเลยครับน้อง
最強の忍者
แฟง
音速のソニックに依頼か。
นี่
爆裂手裏剣。
โคตรหล่อโคตรตึงอ่ะ เอาว่ะเอาว่ะ เริ่มใหม่เลยฮะ ไปดูดิไปดูก่อนว่าเราเล่นไปถึงไหน นี่ด่านต่อไปนะครับอันนี้บ้านวิวัฒนาการเราเล่นท้าทายไปแล้วนี่ใช่ไหม นี่จะมีเนื้อเรื่องหลักด้วยนะตรงนี้นะ อันนี้บทสุดท้ายนี่ผมเล่นไปถึงตรงนี้เนี่ยสำเร็จไปแล้วนี่ใช่ไหม ทำภารกิจต่อไปเพื่อปลดล็อกด่านนี้ เนี่ยอ่านกระทู้อันนี้อ่านแล้วนี่ตอบกลับใหม่ มันก็อ่านไปแล้วนี่ตอบการกระทู้วัคซีนตรงนี้ ตำนานผู้กล้า วัคซีนแมนอันนี้เรียบร้อยไปแล้วนะครับคุณดูนะภารกิจนี้ เอ๊ะทำไมภารกิจนี้มันยังไม่นั่นอีกวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมดูก่อนดิ ใบภารกิจนี้มีสุ่มตัวละครด้วยนะนี่สุ่มตัวละครได้นะครับ เย้โคตรหล่อโคตรตรึงเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดู ขอใส่ตามาไป โอ้โหในการ์ดไอ้ตัวนี้มาการ์ดใบเรียกตัว ภารกิจอยู่ไหน อันนี้ไม่ใช่มีตัวละคร4ตัวอันนี้เรียบร้อยไปแล้ว อ้าวแล้วก็ตัวไหนในภารกิจนี้ ตัวอยู่ตรงนี้เลยโอเคดิ ยกเลิกการนำทางอ้าว ตัวละครอื่นกำลังทำภารกิจอื่นอยู่ยังไม่สามารถเริ่มภารกิจนี้ได้ ฮะ อันนี้โอ้ได้รับจะได้รับคิงนี่มาตอบกลับกระทู้ตอบกลับยาวของกระทู้โอเค กดเปิดเพื่อสนทนานี่ไง เราคุยไปยังวะ6 นาทีก่อน ยืนยันอ๋อโอเคอ๋อต้องกดมาด้านล่างตรงนี้นี่ว่าอายุทำไมทำภารกิจต่อไปไม่ได้นะ นี่โอ้โคตรตึง King Engine ว่ะ กำจัดวัคซีนแมนเชด ยะ ได้เล่นคิงนะนี่รอบนี้ เอาว่ะเอาว่ะนี่ เอาดีเอาดี นี่โอ้ ใส่ก่อนเลย skill เปิด King Engine ครับ โคตรแรง <laughs> พลังกาว นี่เป็นไงน่ะชี้หน้าด่าโอ้ damage โคตรแรง King Engine เรา มาดิมาดิ
何者だお前は。
นั้นตะสเดนะ ลงก่อนครับ <laughs> ถ้าลบแม่งเหมือนคนขี้ขาดจังวะมึงเจอ King Engine กูตึกตักตึกตักติดขี้ด้วยโคตรเลย โคตรโจ๊กกับตัวนี้นะ King Engine นี่ ต่อยสู้เขาไม่ได้นะอ๋อใช้นิ้วด่าเอาใช้นิ้วด่าทำ damage แล้วเหรอ ใช้นิ้วด่าทำ damage แล้วเหรอนี่เล็งเล็ง นี่เปิด King Engine โคตรตึง <laughs> ไอ้ damage แม่งโคตรหลอน damage King Engine เอาดิ เจอกับวัคซีนแมนได้อย่างเงี้ยตึกจักตึกจักตึกจัก แกได้ตายไปแล้ว นี่เป็นไงล่ะเพิ่ม damage King Engine ครับ ต้องมีหัวใจวายตายบ้างแหละบอกเลย นี่นี่นี่เดี๋ยวก็ <laughs> เลือดหลอดเลือดลดรัวๆอ่ะตัวแม่งยังโกงนะคิงนี่ผมบอกเลย เปิด King Engine ครับนี่เป็นไงล่ะชี้หน้าด่า โคตรเริงโคตรเริง ตึกตัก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  skill อีกครับ ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดิน เจอกับพี่ หัวจัดจัดหัวจัดจัดคนดู เย้อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงอุ้ยแรง อุ้ยแรง โอ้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  skill อีกครับ ก็มาดิ รอมันลงมาอยู่นะครับโอ้อันนี้ skill หยุดเวลาซะด้วยนะประเด็นเนี่ย อ้าโอ้โหเจอลูกใหญ่คิงจะตายไหมเนี่ยเออ เออ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richman shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ulti เลยเด็กคิงเรา นี่ เป็นไงนะ <laughs> เจอคิงฮาคิฮะ What the heck อีแม่งกลัว นี่เป็นไงล่ะเข้ามาใส่ ไซตามะเข้ามาพอดีนะคนดูนะ ตายแบบตายงง <laughs> กูยังชอบเลยนะคนเนอะคิงแม่งโหดจริงว่ะ skill คิงนี่โหดนะผมบอกก่อนคิงเอนจินโนตรึง นี่ทบทวนคืออะไรอะทบทวนบทท้าทาย โอเคไป ต้องมาดู quest นะมันมีหลาย quest ให้ทำนี่อันนี้ quest คิงเอ้ยผมอ๋อนี่เล่นไปแล้วนี่ใช่ไหม เฮ้ยกำจัดวัคซีนแมนเล่นไปแล้วโถเอ้ยออกจากเนื้อเรื่องนี้ก่อน เล่นไปแล้วเล่นไปแล้ว เอาว่ะเอาว่ะ ย้อนกลับมาครับ ดู quest ดิ โรงพยาบาลสมาคมตัวละครอื่นกำลังทำภารกิจนี้ อัปเกรดฮีโร่เป็นเลเวล60อันนี้ต้องทำด้วยเหรอ ไปอันนี้มันเป็น quest เสริมนะคนดูนะผมต้องไปทำ quest เสริมสักหน่อย มาเด้มาเด้เขาตรึงเขาตรึงอยากได้ King Engine เลยว่ะเมื่อกี้นี้ เราได้มาไหมนี่ตัวละคร SSR ไม่ได้ไม่ได้ King Engine ไม่ได้ นี่เจอ Atomic Samurai เมื่อกี้นี่เดี๋ยวแป๊บนึงผมอัพเลเวลไอ้ตัวนี้ก่อน Very good 3-4เหรอ ตึงจัดเลยว่ะ ไปเดี๋ยวเราจุดเคลื่อนย้ายครับไปทำ quest เราต่อนะครับไปเมือง E ก่อน เคลื่อนย้าย มันจะมีพวกแบบไอ้อะไรนะตัวหมาเฝ้าบ้านแมนอะไรพวกนี้นะคนดู ตึงโคตรโคตรตึงโคตรโคตร มาว่ะ ไปไปไป โอเคกดตรวจดูก่อนครับเข้าก่อน นี่มีคนมาเสิร์ฟอยู่นะ โปรเปชีตาเปรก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  มีอะไรหรือเปล่าเข้าไปข้างใน ตึงจะดึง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 ตึงจะดึงดึงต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 ึงดึงตึงตึงตึง เอาว่ะเอาว่ะตึงจะจัดกลับมาที่นี่อีกจนได้นะ ไปไป เดี๋ยวไปก่อนนะครับ ทางเข้าโรงพยาบาลโอเค nice ว้าวง่วง ภารกิจเสร็จสิ้นโอเคมีภารกิจอื่นให้เราทำอีกไหมนี่ทีนี้ ดูภารกิจดิ มีอะไรเข้าไปยังโรงพยาบาลอ้าวมันให้เข้าไปอีกเหรอ ก็เข้ามาแล้วนี่อ๋อให้เข้าไปข้างใน ไปไปไป โอ้แต่เกมนี้โอเคนะมันจะเป็นเกมแนว action RPG นะท่านผู้ชม มี quest มีอะไรทำมีภาษาไทยด้วยนะประเด็นคือมีภาษาไทยนะครับเกมนี้ มีอะไรอันนี้เลยข้อดี มาว่ามาว่าอาวัตอาราพุชเปเดบิส นี่คือห้องผู้ป่วยโอเคกดข้ามไปเลย เอาไปก่อนนะครับห้องพยาบาลอยู่ตรงนี้โอเค คุยกับพยาบาลก่อน สวัสดีเจอกันอีกแล้วนะ เดี๋ยวจะมาคุยกับอันนี้ทุกคนเลยนี่หว่า quest นี่นะ ผู้ป่วยหน้าเตียงกดข้าม ไปคุยให้หมดนะคุยทุกคน ผู้ป่วยนักชีมาเอา ตัวอื่นนะฮะ ผู้ป่วยสวมหมวกเบสบอล เอาอ่ะผู้ป่วยพวกนี้พอสังเกตได้จริงๆแล้วพวกเขาก็ต่างกันหายไปดีหมดแล้วนี่ มาตรงนี้นะฮะ คุยก่อนคุยก่อน ฝั่งนี้ฮะ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกมOne Punch Man World นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับไปโหลดมาเล่นกันได้เนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า โคตรหล่อโคตรตรึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย